น้ำหนักขึ้นไปเยอะเราก็เริ่มรู้สึกว่าเดินนิดเดียวก็เหนื่อยแล้วทำอะไรไม่ไหวเลยพอเล่นไป6 เดือนเนี่ยน้ำหนักก็ลงไป10 กิโลก็นับว่าลดได้เยอะมาก สวัสดีค่ะชื่อมดค่ะตอนนี้อายุ47 ปีแล้วก็ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะ ก็เป็น Facebook Feed ค่ะพอดีว่าเป็นคนที่สนใจเรื่องการออกกำลังกายในน้ำอยู่แล้วแล้วก็เคยไปลองแอโรบิกในน้ำที่อื่นมาแล้วแต่ว่ายังไม่คลิกก็เลยกำลังหาที่ใหม่อยู่ ประมาณ6 เดือนแล้วค่ะ น้ำหนักขึ้นไปเยอะเราก็เริ่มรู้สึกว่าเดินนิดเดียวก็เหนื่อยแล้วทำอะไรไม่ไหวเลยนะคะก็เลยคิดว่าจะต้องเริ่มออกกำลังกายแล้วพอเราเทียบกับที่อื่นๆที่เคยไปมาอย่างสระว่ายน้ำกลางแจ้งเราก็จะเจอปัญหาเรื่องวันนี้แดดร้อนเกินไปวันนี้ลมแรงเกินไปน้ำในสระเย็นเกินไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องเวลาด้วยต้องรอให้มีกรุ๊ปก่อนถึงจะเข้าไปทำได้แต่ว่าพอมาที่เนี่ยค่ะก็จะเป็นที่ที่เป็นส่วนตัวที่จอดรถก็คือจอดข้างหน้านี่เลยแล้วก็เดินเข้ามาได้เลยที่จริงประหยัดเวลากว่าการไปที่อื่นเป็นยิมปกติที่ไม่ใช่ออกกำลังกายในน้ำเนี่ยค่ะไปได้ไม่กี่วันก็รู้สึกว่าไม่ใช่ทางเลยเหนื่อยเกินไปร้อนก็ไม่ชอบพอมาที่นี่ก็คือไม่มีปัญหานั้นเลยค่ะก็เลยปรากฏว่าลองแล้วทำได้ต่อเนื่อง ตั้งแต่ครั้งแรกที่มาเล่นเนี่ยเราก็ลองเองก่อนก็เป็น speed เนี่ยแค่ 3.5 ก็ยังรู้สึกว่าโอ้โหเดินไม่ทันเลยมีการแบบไหลไปตามลู่เหนื่อยมากครึ่งชั่วโมงนี่ก็เหนื่อยเต็มที่แล้วเนี่ยค่ะแต่พอนักกายภาพเข้ามาแนะนำวิธีการแนะนำท่าทางในการวิ่งปรับระดับน้ำให้พอดีกับเราเนี่ยค่อยๆเพิ่มความหนักขึ้นมาตอนนี้เนี่ยเดินอยู่ที่ความเร็ว 4.1 แล้วก็เดินต่อเนื่องได้ถึง 1 ชั่วโมงพอเล่นไป 6 เดือนเนี่ยคุมอาหารไปด้วยน้ำหนักก็ลงไป 10 กิโลก็นับว่าลดได้เยอะมากเมื่อเทียบกับวิธีอื่นๆที่เคยทำมา อยากจะสนับสนุนว่าให้เข้ามาลองเลยเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีนักกายภาพดูแลที่จะปรับวิธีการออกกำลังกายแล้วก็ความหนักของการออกกำลังกายให้เข้ากับแต่ละคนอยู่แล้วมาแล้วก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้โหดร้ายจนเกินไปทำให้เราเนี่ยทำได้ต่อเนื่องแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ทำให้ติดใจที่นี่มากๆก็คือมาแล้วเนี่ยหายปวดหายเมื่อยค่ะไม่ต้องไปนวดแล้วพอได้มาแช่น้ำอุ่นแล้วก็ตัวหัวเจ็บอะค่ะมันจะช่วยคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ดัดปรับให้ทุกอย่างเข้าที่ในขณะที่ถ้าเราไปยิมที่อื่นออกกำลังกายตามปกติ เนี่ยจะกลายเป็นว่าเจ็บกล้ามเนื้อแต่มาที่เนี่ยไม่มีแน่นอนมาแล้วหายเลย